ตรงปกค่ะไม่จกตานะคะ สอนคลิปดีค่ะวันนี้
สอนดีมากค่ะละเอียดแล้วก็เอ่อจับมือทำทุกคนใครมีปัญหาสงสัยตรงไหนก็คือพี่นุกแบบว่าตอบให้หมดเลยค่ะละเอียดมากๆค่ะ
ครับก็ชื่อ First นะครับตอนนี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้าน ไอ ที ครับแล้วก็เกี่ยวกับเครื่องขุดบิตคอยน์ครับ
ค่ะเกดนะคะ ตอนนี้ก็ทำ TikTok ทำร้านค้า แต่ว่าเพิ่งเริ่มทำค่ะ ตอนแรกขายเป็นแฟชั่นค่ะ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะเพิ่มเกี่ยวกับอ่ะอุปกรณ์ในรถยนต์บ้างอะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อน้ำนะคะก็ปัจจุบันทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมค่ะ
โอ้วันนี้ก็ได้ในเรื่องของเทคนิคต่างๆนะครับที่นอกเหนือจากแบบ search ตาม Google ทั่วไปนะครับก็เป็นเทคนิคแบบเคล็ดลับเฉพาะเลยนะฮะ
โหวันนี้ได้อะไรเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็คือรู้เรื่องการยิงแอดด้วยนะคะ รู้ระบบหลังบ้านมากขึ้น เราได้รู้หลักการทำคลิปมากขึ้น แล้วก็ได้ดูวิธีการทำคลิป ถ้าเราคิดคิดคลิปไม่ออกว่าเราจะทำแบบคอนเทนต์อะไร เราก็สามารถแบบเออไปหาแหล่งช่องทางต่างๆ ที่แบบว่ามาเป็นแนวทางในการทำคลิปเราได้ด้วย
โอ้วันนี้ก็ได้เยอะมากเลยนะคะได้ความรู้ใหม่ๆที่ไม่เคยรู้จาก TikTok มาก่อนนะคะวิธีการเอ่อยิงโฆษณาวิธีการทำร้านค้า TikTok Shop นะคะแล้วก็อีกหลายอย่างเลยวันนี้พี่นุกสอนให้ครบหมดเลยค่ะเรียกว่าเอาไปใช้งานได้จริงทั้งหมดเลยค่ะ
สอนดีมากครับแล้วก็ในส่วนของการอธิบายนะครับค่อนข้างมีความชัดเจนแล้วก็เข้าใจง่ายฮะ
ดีนะ คือแบบปกติเราจะดูคลิปเขาแบบ ปกติเราจะดูคลิปเขาก็แบบว่าใน TikTok ใช่ไหมคะ แล้วก็จะแบบเออเสียงหล่อๆเดี๋ยวอยากรู้ว่าสอนจริงจะเป็นยังไง ก็ตรงปกค่ะไม่จกตานะคะ สอนคลิปดีค่ะวันนี้
สอนดีมากค่ะละเอียดแล้วก็เอ่อจับมือทำทุกคนใครมีปัญหาสงสัยตรงไหนก็คือพี่นุกแบบว่าตอบให้หมดเลยค่ะละเอียดมากๆค่ะ